เต็มร้อยเพราะว่าจะเพิ่งจะกลับเข้าแคมป์กันไม่นานนะครับ
มาดูจังหวะไปเลนส์มาทางซ้ายบ้างสลับสลับกันกับเดเป้โดนตัดเกมแล้วครับจังหวะนี้ของทางเยเรมินเลนส์
ดูมาเกี่ยวตัดล่างนะครับฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ เตะตัดขาเจเรเมนเลนส์ครับ
เสียบอลตรงนี้สวยครับซึ่งมันให้เดเป้เดเป้ดวลดวลกับฐิติพันธ์กินฐิติพันธ์ไม่ได้
โอ้โห
เยี่ยมจังหวะนี้ฐิติพันธ์
ไม่เร็วเลยครับจังหวะดัก ของฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์นะครับ
เยเรมินเลน หนีโอ้โหหนีฐิติพันธ์ ดังตับเลยครับฐิติพันธ์กดเข้าไปเป็นลูกฟรีคิกของทาง พี เอส วี บ้างครับ
ดูว่าโดนจะพาหนีนะครับเยเมนเลนส์แต่ว่าโดนตัดล่าง
ลูกฟรีคิกเล่นไปแล้วแล้วเปิดนิ่มๆตรงนี้ฐิติพันธ์หนักได้ดีครับล็อกหลายจังหวะไปแล้วปีเตอร์เติมเติมแล้วตัด โดน โดนทิ้งตัวขวางหน่อยๆผู้ถือว่าออกไปก่อน
ให้ทาง พี เอส วี ได้ตั้งเตะแบบนี้ครับ มองเห็นไม่ชัดว่าว่าส่วนไหน จังหวะพุ่งทิ้งตัวขวางของฐิติพันธ์
อ่าครับปีเตอร์ไปแล้ว <laughs> ไฮเยมาร์คให้เผื่อให้เผื่อไปนิดเลยเสร็จฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ ทำได้ดีครับจังหวะนี้ของเรา บอกถึง เรียกเมมฟิสนะครับชื่อบักชื่อเมมฟิสเมมฟิสกินฐิติพันธ์ไม่ได้อีกแล้วห่างตัวไปหน่อยที่มันจะแก้ได้เอาครับมามายาวๆให้มาริโอมันไม่ได้เปรียบเท่าไหร่
ยกหนีของฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์นะครับแตะหนีแล้วหักเข้าในเห็นด้านหน้าไม่มีใครแต่บอลมันห่างตัวไปหน่อยครับ จะ
บอมมามีเหนียวมีเหนียวแล้วฐิติพันธ์ ไปเหนียวยอเคนเซ่นโดนลูกฟรีคิกเลยครับในระยะที่อันตรายด้วย
ตัวเล็กกว่านะครับเล็กกว่ามาเทียส ยอร์เกนเซน
ทีมใหม่ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวทางวิ่งแล้วก็มีการมีส่วนร่วมต่อเกมนะครับ ดูยอกก้า ฐิติพันธ์เข้าในญี่ปุ่นก็ไม่ว่านี่ครับกลางของเขาพอมากันใหม่ ฐิติพันธ์ฝ่ามาเองทางขวามีสราวุธอยู่ว่าแต่ฐิติพันธ์ไม่ให้ได้ฟาวจากเมมฟิส
จี๊ดจ๊าดตัวริมเส้นแบบนี้ของ พี เอส วี มีเยอะนะครับนอกจากเมมฟิสเดเปแล้ว
ตอนนี้พีเอสวีมาแล้วจังหวะจังหวะหลุดของฐิติพันธ์ก็เป็นการหลอกเมมฟิสไปในตัวด้วยทำให้เราได้ตั้งแต่จากประตูมาแล้วครับถึงเมมฟิส บางฐิติพันธ์แฝงครับ แต่กินฐิติพันธ์ไม่ได้อีกครั้งหนึ่งทำได้ดีครับไล่จนสุดฟานอเยน เล่นสั้นกับเมมฟิสจะเล่นตามช่อง ไม่ง่ายครับเราดักไหลมาที่เมมฟิสดวลกับฐิติพันธ์แล้วตรงนี้สราวุธก็ ตัดมาลงหน้ากันใหม่ มาที่สราวุธอาทิตย์ <laughs> มาที่ฐิติพันธ์ฐิติพันธ์เจอขวางได้ฟาวล์
เอาละครับได้ขึงต่อต่อเนื่องครับ เอส ซี จี เมืองทองครับ
Hollywood perfect. That's how it goes when Hollywood perfect.